ท่านผู้ชมที่เคารพมางานบวงสรวงพระธาตุท่าอุเทน ถ้าท่านไม่เอาน้ำกระเจี๊ยบไปทาน ชีวิตท่านจะไม่หวานเจี๊ยบจะขมขื่นถ้าท่านเอาน้ำกระเจี๊ยบของทหารพรานไปทาน ชีวิตท่านจะหวานชื่น ตลอดปีนี้และตลอดไปขอบอกผัวรักผัวหลง สาธุ I love you love love น้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบที่สุดในโลกกินแล้วหวานถึงใจ ทหารพรานนำเสนอ น้ำกระเจี๊ยบทหารพรานอร่อยที่สุดในโลกใกล้จะหมดแล้วรีบครับรีบครับ รีบครับ อร่อยที่สุดในโลก น้ำกระเจี๊ยบทหารพรานใกล้จะหมดแล้ว น้ำกระเจี๊ยบทหารพรานใกล้จะหมดแล้ว love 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 พิธีหนองปักน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกแกงเขียวหวานพะแนงข้าวสวยขนมจีนอร่อยที่สุดในสามโลกยังไม่มีใครแตะต้องเลยบอกโอ้โหน้ำเลื่อมอวยหวยเลยท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมางานบวงสรวงพระธาตุท่าอุเทนครับผมเจอข้าวจี่ที่อร่อยที่สุดในสามโลกโศกจักรวาลพิภพครับข้าวจี่นี้ไม่ใช่จี่ธรรมดาแต่เขาใส่รอยยิ้มและเสน่หาลงไปใครทานแล้วนะครับผัวรักผัวหลงไม่ไปหาผู้สาวอื่นใดทั้งสิ้นอันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบของทหารพรานครับทหารพรานรักจริงหวังแต่งครับไม่หลอกลวงสังเกตดูน้ำกระเจี๊ยบของเราเนี่ยแทบจะหมดแล้วเพราะว่าทหารพรานรักจริงโอ้ท่านปอปออาวุโสครับโอ้โหเยี่ยมมากเมื่อคืนก็เจอท่านอยู่นะครับในงานโอ้เยี่ยมยากเยี่ยมมากรับรองเลยครับน้ำกระเจี๊ยบทหารพรานอร่อยที่สุดในสามโลกโศกจักรวาลพิภพวันนี้มีโรงทานมากมายมีขนมจีนของบึงมอคาเฟ่บึงมอคาเฟ่ก็มาวางโอ้มีแต่แนวแซ่บไปน้องเอ้ยโจ๊กละวานนี้นะโอ้เปิดมาเอ๊ะผมไปทานบึงมอมากี่ครั้งแล้วครับโอ้ได้ยินว่าโรตารี่เป็นเจ้าของบึงมอโอ้โหนี่นครหลวงกรุ๊ปนะครับน้ำอร่อยน้ำกินแล้วมีแหงกินแล้วผู้บ่าวรักผู้บ่าวหลงนครหลวงกรุ๊ปท่าอุเทนนะครับโอ้สุดยอดเลยมีแซนด์วิชด้วยนะครับแซนด์วิชอร่อยที่สุดในสามโลกครับใครมาช้าเสียใจนะครับป้าต้องไปแต่เอากระสอบมาใส่มือท่านนะมีน้ำชากาแฟด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้อันนี้เขาห้องอย่างนอเมี่ยงเมี่ยงโอ้เมี่ยงคำเมี่ยงสองคำโอ้ยสวัสดีครับท่านสตโอ้โหตัวสมพอแล้วจะขายดีครับห่อไปยิ้มไปใส่รอยยิ้มไปอือยายยิ้มไหมยิ้มไหมยิ้มไหมยิ้ม เออเอาท่านรองสวัสดีครับโอ้โหเดี๋ยวผู้นำผู้นำบ้านผู้นำเมืองมันเป็นแนวนี้ครับเล่นสวัสดี <laughs> อันนี้เป็นอย่างอันนี้นะ โอ้ข้าวเกรียบปากหม้อโอ้ผมกินแล้ว เมื่อจานบักไงหนึ่งโอ้ ข้าวเกรียบปากหม้อกลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลท่าอุเทนครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะนี่สาวพยาบาลน่ะเฮ็ดข้าวเกรียบปากหม้อเด้อสวยทุกคนเด้อเอาใจเก่งเด้อป้าโตอันนี้น้ำเต้าหูโอ้เต้าหู้ <laughs> โอ้ว้าว บ้าโต ท่านผู้ชมท่านผู้ชม มันบ่ได้ธรรมดาเด้อโรงทานท่าอุเทนนี่นะสุดยอดเลยอันนี้ไม่อย่างนอ บัวลอยสังขยาโอ้ยตายแล้ว ป้าแต่ผมกินอะไรผัดอิ่มไปหมดแล้วบัดนี้เฮ็ดได้ไดบัดนี้ เอาใส่ถุงมือเฮือนจะเป็นได้นะเนาะ บัวลอย มีแต่บัวลอยเหรอโอ้โต ป้ามีแต่แนวบำรุงความแซ่บซะนี่ อันนี้เป็นแม่อย่างเนาะนี่ขนมถ้วยครูบอย ขนม
หมดแล้ว
ขนมอันนี้ข้าวเหนียวบ่
อันนี้ข้าวเหนียวหมูฝอยหมูแผ่น
ข้าวเหนียวหมูฝอยข้าวเหนียวหมูฝอยว้าโต หมดไปหมดไป สามร้อยถุงแล้ว
ข้าวเหนียวหมูฝอยของ
ข้าวเหนียวหมูฝอย ของวัด ข้าวเหนียวหมูฝอยกินแล้วถูกหวย อืมมา โอ้ ขนมถ้วยหมดแล้ว โอ้ย ไปเอาไปใส่ท้ายรถปะแล้วเขาก็เมื่อกินเฮือน อันนี้เป็นกระเพาะปลาครับป้าโต มันขายบดีเนี่ยได้ชื่อเสียงนะหอมไปถึงผมผมนั่งอยู่ท้ายผม อันนี้เป็นของโรงทานครอบครัวคุณหญิงสุภัทราตันติพิพัฒน์พงศ์และผู้อำนวยการแขวงการทางพิษณุโลกที่หนึ่งร่วมกับผู้อำนวยการแขวงการทางหลวงสกลนครที่หนึ่งเอ้า สกลนครตีนี่ <laughs> ห่วยมาพอ โอ้มาพ่อกันเนี่ยเนาะกำลังพัฒนาทางเข้าประตูเมืองสกลนครนับกันเดี๋ยว อันบอกเพื่อเด้อสะพานขอมเฮาหาได้ได้การเด้อ <laughs> อ๋อ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ คืออะไรอันนี้มัดจากหม้อแล้วนี่นะอ๋อ
สามหม้อแล้วครับ
สามหม้อแล้วได้พี่น้องเลย มันบ่แซ่บมันสิมดหรือ อ๋อคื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 อ ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ท้าวไซ คำเลาะทีวีมาที่วัดพระธาตุท่าอุเทนครับเห็นโรงทานข้าวเหนียวหมูแล้วก็ขนมถ้วยครูบอยอันนี้ทุกคนที่มาเนี่ยเนาะอันอันอันกินยังอยู่ฮะ
อันไอติมค่ะ
ไอติมอ่าหนาววันนี้ยังกินไอติมอยู่
แซ่บค่ะ
มันแซ่บเนาะอันอันนี้อันนี้ผู้ใดเป็นเจ้าภาพนี่นะ
อันทางวัดค่ะ
ทางวัดเนาะสี่ร้อยข้าวเหนียวหมู
ค่ะ
แกะเบิ้งดูหามันเป็นแนวใด อ๋อตัว ปกติคุณหมอไม่ให้ผมทานข้าวเหนียวก็กลัวดั้งหักนะครับ
เชียง
แต่ว่าวันนี้นี่โอ้โหปะมีกุนเชียงเอา
พี่น้อง
พี่น้องกันโอ้ครับ ครับอันนี้ท้าวไซคำเลาะทีวีครับ ท้าวไซคำเลาะอยู่ใน YouTube ก็มีครับอยู่ใน Facebook ก็มีครับเออโอ้เอาเอาเอาเฮ็ดได้ท่านผู้ใหญ่บ้านมามอบน้ำกัน ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อน ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้มอ่าทุกคนยิ้มยิ้มเด้อผู้ใดบ่ยิ้มบ่ถึกเลขเด้อหนึ่งสองสาม ให้เลือกผู้ใหญ่บ้านคนนี้อีกต่อไปเด้อ ท่านผู้ชมที่เคารพครับพระธาตุท่าอุเทนวันนี้นะครับมีโรงทานของทางวัดครับอู้หลายครับ bye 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 love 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 เขาถ้าบ่แซ่บเป็นไดคือหมดไปสิสามร้อยถุงเลยนี่ เออ แซ่บแซ่บ ขนมถ้วยหมดไปแล้วผมว่าแซ่บครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาเจอขนมรังผึ้งไทยย้อยายแหล่เด้อยายแหล่คนนี้นะชื่อเสียงดังขนาดครับผมมาถึงวันแรกเขาก็บอกว่าให้ไปหายายแหล่รังผึ้งไทยย้อยายแหล่เบอร์โทรอยู่ในนี้เด้อท่านเด้อดูเอาเด้อเอา ยายแหล่เป็นอย่างมันคือแซ่บยายแหล่ เพราะว่าเราตั้งใจ เราใส่ใจเราเฮ็ดพิธีพิฐานของก็ดีแล้วเรากับโบแมนเฮ็ดมั่วซั่วได้เราเฮ็ดจนคุณอ่ะอ๋อตัว มาท่าอุเทนอย่าลืมขนมรังผึ้งยายแร่บอกว่าให้ผมผมแนะนำมา ซื้ออันหนึงแถมอันหนึงไล่แจกพร้อมบ่กินให้เรา เออบ่กินบ่ซื้อบ่ขายก็ได้บอกว่ารายการนี้ให้มาเด้อรังผึ้งยายแร่เด้อนี่ในเบอร์โทรนี่อย่าไปออกโรงทานกับเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ อืม ท่านผู้ชมที่เคารพครับบึงมอคาเฟ่ท่าอุเทนนะครับวันนี้ก็เอาโรงทานมามีน้ำมีท่านครหลวงกุ๊บก็เอาน้ำมานะครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือขนมจีนที่คุณพี่เขาขายผ้าอยู่หน้าวัดพระธาตุท่าอุเทนวันนี้เอาน้ำยาจีนเอ้ยไม่ใช่น้ำยาโคราชนะมีหลายอย่างเอามาให้ทานนะครับโอ้น่ากินมากครับเป็นของโรงทาน ของโรงทานเนี่ยเขาจะตั้งใจทำนะเพราะว่าเอาของดีเผื่อเราสิ้นชีวิตไปแล้วในสวงสวรรค์ก็จะมีอาหารทิพย์เป็นของเราเพราะฉะนั้นใครมางานของพระธาตุท่าอุเทนวันนี้นะครับหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับมาทานให้หมดนะเอาถุงมาใส่มือก็ได้เด้อ ขณะเดียวกันกันนครหลวงกรุ๊ปก็มีน้ำนะครับ มีน้ำมีขนม นครหลวงกรุ๊ปก่อสร้างนะครับโอ้มีข้าวต้มด้วยข้าวต้มหมดแล้วเนาะ โอ้ คือเพราะว่างานมันยังอีกเยอะนะครับเผื่อเสร็จงานนะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็งานพิธีเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาทานนะครับทานน้ำได้เป็นเศรษฐี นี่นี่นี่ดูป้ายนี่ท่านผู้ชมอย่าลืมเด้อมาอุดหนุนเด้ออยากให้ทำก่อสร้างกับมานี่แหละ <laughs> ราคาไม่แพงหรอกสักห้าสิบล้านขึ้น <laughs> พี่น้องเอ้ยผมมาท่าอุเทนนะผมเจอมะม่วงน้ำปลาหวานเมี่ยงคำของคุณนิดนะครับเพื่อนเน็ตมาคณะของเพื่อนนี่ก็มีมะม่วงมีอย่างแต่ที่ผมสนใจก็คือการห่อเมี่ยง เมี่ยงนี่ก็คือใบผักอีเลิศเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอย่างครับอันนี้นะ
อันน้ำเครื่องของอะไรค่ะน้ำจิ้มมันถ้าพูดง่ายๆก็คือน้ำจิ้มมัน
เออคือ เฮาเฮาเฮาต่ำมาแล้วเนาะเออ
ค่ะค่ะผัดแล้วค่ะ
จักแม่นอย่างแน่อันนี้นะ
ขิงข่าตะไคร้กะปิ
ขิง ขิงข่าตะไคร้กะปิ
กุ้งแห้งน้ำตาลปี๊บหัวหอมแดงมะพร้าวคั่ว
กุ้งแห้งกุ้ง อืมอันอันอันนี้ต้องเป็นสูตรพิเศษอ่า
ใช่ค่ะผัดแห้งค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ยังมีหอมมีพริกมีมะนาว
มะนาว
ขิงถั่วแล้วก็มะพร้าวคั่วครับ
มะพร้าวคั่วค่ะ
ที่เห็นสามสี่อันนี้นะมันเป็นสมุนไพรป้องกันหวัดทุกชนิดป้องกันโควิดต่างๆได้อันนี้อาจารย์หมอที่เคยมาสอนผมนะเล่าให้ฟังว่าถ้าป้องกันหวัดทุกชนิด ไม่อยากเป็นโรคภัยไข้เจ็บทั้งเกี่ยวกับหวัดนะครับให้มาทานอาหารชนิดนี้ คุณยายนะพิถีพิถันมากห่อมาแล้วประมาณสองแสนก้อน นี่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  ของคุณยายบอกอันนี้นะฝีมือบอก หืมโอ้ของคุณยายสิจะเป็นป้อมๆเนาะอันนั้นของผู้สาวเราจะเป็นเรียวๆงามๆเนาะ <laughs> อ่ะ
สามอันสามอย่าง
โอ้
ถ้าสนใจอร่อยก็เชิญนะคะหน้าวัดพระธาตุค่ะ
มัน ครับ อืม คือถ้า
มีขายมีจำหน่ายที่หน้าวัดพระธาตุท่าอุเทน
หน้าวัดพระธาตุท่าอุเทนเนาะครับมีขายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับโอ้ท่านผู้ชมที่มาเที่ยวท่าอุเทนนะครับดูรายการของผมอยู่นะอย่าลืมมาซื้อที่หน้าวัดพระธาตุท่าอุเทนราคาไม่แพงครับที่สำคัญครับ
ชุดห้าสิบบาทค่ะ
เรา ชุดหนึ่งห้าสิบบาทที่สำคัญเราไม่ได้มาซื้อเมี่ยงคำแต่เรามาซื้อสุขภาพของเรานะครับงั้นรีบมาทานนะครับ
นี้เอาจักคนละอันบอบอมมันบ่คือกัน คนละอันอันนี้